เขาเป็นเพื่อนด้วย
โดนหลุดไปแล้ว
นู่นน่ะนู่นนู่นนู่น
กำลังจะลงนะกำลังจะลงนะ
เขารีบพูดเหรอ
ไม่ไม่ต้องสนใจรถนั่นนะเขากำลังดึงสายตาเรา
โฟกัสคนนะ
โฟกัสขวานะเขาเขาลงมาเรื่อยๆนะ
ซ้ายซ้ายก็มาเรื่อยๆ
ซ้ายขวาลงมาเรื่อยๆนะเราชนเราชนฝั่งนี้ก่อนนะ
ซ้ายมาแล้วนะซ้ายมา
จะบีบหลังมันจะบีบหลัง
ซ้ายดำมันมันอยู่มันอยู่ใต้เนินนะ
เขาเข้ามา
เราให้มันมารวมให้มันมารวม
ขึ้นเนินนะ
โดนโดนแล้วเอาเลย
ชุบด้วยชุบด้วย
ตาย
ดูศพด้วยนะดูศพด้วยนะ
อย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินถอยลงมาอย่าขึ้นเนิน
อย่าขึ้นเนินถอยลงมาถอยลงมาใครขึ้นเนินน่ะ อย่าอุ้มเขาปล่อยปล่อยเขา
พี่ตอนนี้
เฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อย ตัวฟรีรูด
อย่าข้ามไปฝั่งนู้นเล่นฝั่งเดียวเล่นฝั่งเดียว
เอาหมัดให้พี่ไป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 
ล่วงอีกควาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดิเพื่อน
ตายตาย
สวยตีเพื่อนกันเองโอ้โหโง่เกินไปหรือเปล่าคือกินข้าวหรือเปล่าเธอเราแนะนำว่าเธอคงแบบกินคอนเฟกบ้างนะมันจะได้มีธัญพืชอะไรเงี้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอะเฮ้ย
เด้งเด้งเฮียซอส
เขาอุ้มไปชบเขาอุ้มไปชบเขาอุ้มไปชบ
จอกไอ้สัตว์
ชุบมาก็ตายไปอีกควาย ชุบมาก็ตายไปอีโง่ ตายไปอีกขยะ
โอ้โง่ไง
ล่วงไอ้ควาย
วาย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 ทำอะไรครับน้อง ไอ้แก่เอ้ย
เด้งหน่อยเด้งหน่อยใครอ่ะเด้งหน่อย หลเพื่อนหลเพื่อนตีหน่อยดิชุบอยู่อ่ะชุบอยู่อ่ะ
พอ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 เก็บเก็บเก็บวุฒเก็บวุฒเก็บวุฒ
เก็บวุฒเก็บวุฒไปไปไปเก็บวุฒเลยฝั่งเราเก็บวุฒฝั่งเราเก็บวุฒฝั่งเราเก็บอาวุ
อุ้มเพื่อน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 
ธ
เอาเพื่อนออกเอาเพื่อนออกเอาเพื่อนออก
อุ้มด้วย
โอ้
ทำไมไม่หยุด
เฮ้ยไม่หยุดอ่ะเฮ้ยตำรวจมาแล้วเฮ้ย
เราอยู่อ่ะ
ไปเราไป
เฮ้ยหยุดดิหยุดเลยของเราหยุดเลย
เฮ้ยฝั่งเราหยุดหน่อยฝั่งเราหยุดหน่อยฝั่งเราหยุดฝั่งเราหยุด
มันชนะเฮียอะไรอ่ะ
ไปไปฝั่งเราออกฝั่งเราออกฝั่งเราออกดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ดูหน่อยดิตลอ
ไปเราไปเลยเราไปเลย
เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
ไปเลยเราไปเลย
นี่นับไฟป่ะครับไม่ใช่ป่ะ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
โอ้โหเมื่อกี้ผมหน่วงจัดเลยอ่ะกว่าจะชุบติดอ่ะกดเป็นสิบรอบอ่ะ
ไม่รู้อะแต่ปกติตำรวจเข้าก็นับนะ
นับ
ที่เราเล่นกับเขาครั้งที่แล้วอะโอเคโอเค
ลุงถือว่าเขามาอยู่นะ เพราะผมทำตามลุงอะ
ตาตาย
เพื่อนเรามาครบไหมอะ
ตาพี่ขอโทษ
ตายสองรอบรอบหนึ่งแม็กกี้รอบหนึ่งพี่
ดูรถดูรถ
โอ้ไปได้ไปห้าหัว
แจ็คอยู่ไหนอะ
ฮัลโหล
จะอย่างนี้ไม่นับไฟใช่ปะ
ไข่ดาวไข่ดาว
ไม่นับไม่นับว่า
ไข่ดาวอยู่อยู่เบนอยู่รถเบนมะ
อยู่รถอยู่รถอยู่รถขึ้นไม่ได้
เอารถไปเลย
ไม่ได้ล็อกรถล็อก
อยู่ตรงไหนอะ
ที่เดิมไงที่เราจอดกันไง
แบบมันไม่โหลดว่ะอันนี้ผมผมผมอุ้มไปโรง
วิ่งตามเพื่อนมาเลยวิ่งตามเพื่อนมาเลย
พยาบาลได้ไหมครับ โอเคครับ
ใครเอาคอนเทนเนอร์มากันตรงนี้วะ
โดนแยกด้วย
ลุงอยู่ไหนอะลุง
โรงพยาบาล
วางนะมันไม่ได้ประกาศดาวนะ
ด้วยไปด้วยไปด้วย
อุ้มด้วยครับ
เบนเบนกับล็อกอยู่เปล่า
ทุกคนฟังก่อนนะ
นี่มันยังไม่ได้เห็นเห็นคันสีเหลืองว่าของผมเนี่ยมีมีเพื่อนคุณอยู่เขาบอกว่าให้คุณมาชุบเนี่ยไม่เบนก็ได้ล็อกก็ได้อะ
ตอนเนี้ยทุกคนเรายังไม่ได้ประกาศ cooldown ยังตีนอกวงแดงได้อยู่นะ
เราเราดีเพื่อนเราก่อนดีกว่าครับ
อยู่ไหนฮัลโหล
ต้องไป reset
ใหม่รีใหม่ reset ใหม่ reset ใหม่เลย
ชุบก่อนป่ะงั้นชุบก่อนไหม
ชุบเพื่อนเลยนะฝั่งเราชุบเพื่อนเลย
เลือดเธอมีไหมเลือดเธอมีไหม
ไม่ต้องพาไปหาหมอนะ
มาที่รถเข้ามาที่รถรออยู่รออยู่มาที่รถรถล็อก
ใครไม่มีเพนมาเอามาเอากับเบน
ไปเลเบลไหมไปเลเบลดีกว่าวะ
ขาดทุกอย่าง
มันดักเลเวลได้ตอนเนี้ย
โดนนะโดนนะ
ตา
จริง
รอบแล้วนะที่อยู่นอกเมืองแล้วตำรวจไปช้า
แต่ของตอนนี้เราเราเสียอยู่นะ
ใครได้
เขาเสียเยอะกว่าเรานะเมื่อกี้
ทำไมตำรวจมาเข้ามา
ไปเลเบลไปเลเบล
วิ่งเลเบลไปเลเบลไปเลเบลไปเลเบล
พร้อมกันไปก็ไปพร้อมกันให้หมด
ไปไปไปเลเบล
รอ
ไปเร็วเร็ว
รอรอรอก่อน
ผมว่ามันถึงแล้ว
อาเจไปกับเพื่อนหรือยัง
มาแล้วมาแล้ว
มีเพื่อนเรา
โอเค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 
มีเพื่อนเราไม่ขึ้นรถเลยรอก่อน
มีใครหลุดปะมีใครหลุดโดนจับปะ
ใครมีกล่องซ่อมบ้างอะรถเบนซ์พังว่ะ
ไม่ไม่มีครับ
ใครมีกล่องซ่อมบ้าง
มันอยู่โรงพยาบาล
มีผมมีผมมีผมมี
เราช้ามากเลยนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พร้อมกันหรือยังเนี่ย
ไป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 รีบ
หัวมาป้าหัวมาป้าเบนเบนใส่หัวมาป้า
เราพร้อมไหมเนี่ย
ใช่ใช่เบนใส่หัวมาป้าเนี่ยเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
อันนี้คือสี่ไฟยังครับ
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ
ยังครับยังครับยังครับ
เพิ่งขึ้นหน้าเดี๋ยวให้ผมขึ้นก่อน
จริงๆนับได้อย่างเงี้ย
เออบางทีน่านับไฟนะเพราะมันตายเยอะนะ
บอกแล้วว่าแบบเนี้ยนับได้ม่อน
มันนับได้
ใครได้
แต่ว่าใครได้อะมันไม่มีมันล้มไม่หมดอะ
เราเราไง
แต่นับเป็นไฟหมด
แต่มันตายเกินสาม
เมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
เอาทุกคนทุกคนฟังก่อน คือไม่ได้นับ win แต่นับ fight
มัน bug แล้ว
ใช่เพราะเราลงมา fight อ่ะ
ใช่นับนับ fight ได้แต่ไม่ได้นับ win
เราหนีเลย
สรุปเมื่อกี้เราได้ปะน่ะ
แต่ไม่ได้ win
ไม่ได้ครับ แต่เราได้เล่นไง
ขี่ตามตูหน่อยขี่ตามตูหน่อยขี่ตามเซนโตโน่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวรถพัง
นับ fight ได้ต้าแต่นับ win ไม่ได้
เมื่อกี้เราแค่เช็คกันนั่นเฉยๆครับ เช็คว่าตลอเขาจะมาหรือเปล่าเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตำรวจมาโคตรไวอ่ะ
แผนผิวแผนลุงเด็ดปะ
ตำรวจมาไวอ่ะ
แผนเอออันนี้ผมไปปล้นจริงลุงอย่างที่ลุงว่าเลย
แผนเด็ดปะ
รอรอเซนโตโน่ด้วยรถรถเซนโตโน่
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้
เรียบร้อย
ผมอ่ะผมเจอไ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 อแหล่งชุบมันแล้วนะแต่ผมเข้าไม่ถึง
มีที่ซ่อมบ้าง
ไอ้ล็อกกลับไปดิ
กลับ
ไอคนที่คนที่อยู่ผมมีแค่สองคนไงสองสามคนน่ะก็เลย
มาเรเบลกันยังอ่ะมาเรเบลกันยังไม่เห็น
ไป
เลยไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปก่อนไปก่อนเลย
เดี๋ยวตอน
เป็นงั้นเป็นล็อกรถไว้แล้ว
ไม่ได้ตัวตัวมันรูดถ้าเราอยู่กันสามนี่
เดี๋ยวมีไปเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
ผิวผิว
เพื่อนรถพังครับ
ไปเลเบลก่อนนะ
มันชนะ
reset เสร็จเดี๋ยวผิวบอกเลยนะว่าใครตัวไหนชุบบ้างตัวไหนเป็นทีมชุบอะไรเงี้ยเดี๋ยวผิวค่อยบอกแล้วกัน
เสร็จยังอ่ะ
อ่ะใครไปได้ไปเลยเดี๋ยวค่อยๆตามกัน
ไม่ต้องรอเพื่อนเสร็จแล้วมาเลย
ผมไอตัวชุบมันมันแข็งไงไอชิเอลเมื่อกี้ผมตียังไงมันก็ไม่ตกอ่ะ
คนอื่นไปเลยคนอื่นไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปเลย อยู่แค่สองดีกว่าอยู่สามไป ไปเลยไปเลย
ถ้าเลเวลมันอยู่อ่ะไม่เข้านะ
มันอยู่โรงพยาบาลเยอะพี่มันอยู่โรงพยาบาล
ถ้ามันอยู่อ่ะเราเลิกได้เลยเพราะเราครบสี่ไฟแล้วไม่จำเป็นแล้ว
โรงพยาบาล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 
ไปเจอไหนครับเลเบลใช่ไหม
cooldown
ประกาศ cooldown แล้ว
cooldown แล้ว
ดาว cooldown แล้วไปไปไป reset reset
มีผมกันจีอยู่เลเวลสองคนนะตอนนี้
เมื่อกี้
ได้เวลาได้เวลาไปอ่านกฎแล้วครับพวกเรา
เมื่อกี้เราตีตายกันใช่ไหมพี่ตัวชุบอ่ะเขาออกไปชุบด้านหลังกันหมดเลย
ใช่เขาชุบที่รถคันหนึ่งที่เขาจอดอยู่อะ
ผมไปเล่นกับพี่ชีมั้งเมื่อกี้รับเยอะมากพี่ตีนอ่ะ
ทำไมไม่เล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนวันนี้เราแม่งได้แค่ไฟเดียวเองนะ
แซลมอน
เราชอบไปตายกันลึกพี่ คนชุบอะชุบยาก
เท่าไหร่แล้วตอน
เราตายกันลึกเกิน
แล้วก็
เออ แปดสามมั้ง
แปดสาม
เซตก่อนได้ไหมมาเซตก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งคุยอะไรกัน
คูดาวไปแล้วใช่ป่ะนี่ก็คือไฟหนึ่งแล้วใช่ป่ะ
ไม่ฟัง
ครับครับครับ
เซตก่อน
เฮ้ยแต่ถ้าพรุ่งนี้เราแพ้ทั้งสี่ไฟเลยยังไงก็เราก็ยังชนะอยู่นะ
เป็นรวมคุยกันทีเดียวเอาโฟกัสเรื่องทีละเรื่องไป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 เซตก่อนเซตก่อนเซตก่อนจะตื่นเต้นกันเยอะ
ตอนนี้ นะแต่ถ้ามันมาแล้วมันสามารถตีเราต่อได้
กูดาว
ตี cooldown cooldown
cooldown
ดูแล้วถ้าหลัง cooldown ไง
เธอเธอ
รีบมาดิ
สิบสองนะ
มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหล็กแท่งให้ฟูจิไหมเนาะ
พี่มีพี่มี
เยอะแยะเลยเด็กอะเอลุงไม่มีแล้ว
ไปนอนโรงพยาบาลปะ
ตรวจมาโคตรไว
ไปนอนโรงพยาบาล
หลังสอนอพี่
นอนโรงพยาบาลอะไรเลือดเก้าเอ็ดเนี่ย
เออไปนอนเลย
ไปด้วย
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะทุกคน
พี่มากับผมไปเลยมากับผมก่อน
พี่พี่พี่ได้พี่ได้ยินไหมพี่ได้ยินผมปะ
ถ้าสมมติเราแพ้รวดนี่คือเรามีโอกาสแพ้อยู่ปะ
ชนะ
อ๋อชนะอยู่
แค่พี่ขอชนะอีกสองสามไฟต์อ่ะการันตีแล้วว่าเราชนะแน่
อ๋องั้นงั้นก็ชิวๆสนุกสนุก
เราเต็มที่แล้วเราเต็มที่แล้ว
ต่อแถวเอา เอ ดี ครับเดิมต่อแถวเอา
อะไรวะ
เมื่อกี้
เอ ดีครับ
เมื่อกี้เราไม่แพ้นะเมื่อกี้เราชนะนะถ้าถ้าเทียบจริงๆอ่ะ
โอ้
ถึงแม้เราจะไม่ได้วินอ่ะ
ใครไม่มีเอดีเมาที่คอปได้นะ คอปมันมีเยอะอยู่
ต้องขออันหนึ่งอันเดียวพอ
ผมขอเอเดียวนะครับ ยกยกมืออยู่ครับ ของผมอ่ะ พี่ผมไม่มาวันนี้ของอยู่ที่เขาหมดเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ผมก็เป็นพี่น้องกันแล้วนะครับ